สวัสดียามเช้านะครับผมเช้าละเดี๋ยว พาลูกไปเดินเล่นก่อนดีกว่า แต่ว่าหาไม่เจอ ดาราอยู่ไหนนะ โอ้ บิ๊กบู แอบอยู่ตรงนี้อ่ะลูก น้ำมาแอบอยู่ตรงนี้เหรอคะ เดินเล่นกับป๊าไหมลูกปะ ปะ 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 หา อันถือ วิ่งสไลด์สไลด์สไลด์บึ้ม เห็นปลาไหมลูก ฮะ
โอ้โห ตื่นเช้ามากับวิวน้ำตก แล้วก็กลิ่น บุหรี่ เช้านี้มีข้าวต้มทานโอ้สำหรับ4คนเลยนะ บอกว่ามีเด็ก1คนเขาก็จัดมาให้เลย4ถ้วย
นิ่งๆ เกมมามา ชีส คิสไหม นั่นมองทางนี้
อ๋อ ตอนนี้เตรียมตัวไปเล่นน้ำแล้วค่ะ เล่นน้ำเค็มกันมา3วันเต็ม วันนี้มาเล่นน้ำจืดกันบ้างนะคะ
สองโมงปลาเนอะ
โอ้โห สนุกไหมคะ ดาล่ะ เด็กคนนี้มัน happy คุณยายก็มาเล่นด้วยนะคะ โอ้โห
อันนี้หลายคนอาจจะแบบว่ากลัวนะ แต่ว่าพื้นตรงเนี้ยมันไม่ลื่นเลย
ใช่ใช่
เนี่ย หยาบๆเลยนะครับ
ไม่ได้มีตะไคร่นะคะ ก็สามารถเดินได้ เมื่อกี้มาเห็นคน ว่ายน้ำจากฝั่งที่เราพักนะ ขึ้นมาตรงนี้นะคะ แล้วฝั่งนู้นก็มีอีกชั้นหนึ่งนะ เป็นน้ำตกหลาย ๆ ชั้นนะคะ Oh, thank you. อ้าว
เรียกได้ว่าแบตหมดเกลี้ยงครับ นอนหลับสนิทก็ต้องใช้เวลาชาร์จอย่างน้อยประมาณ 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงครึ่งนะฮะ เอาไว้บนเตียงเลย ระหว่างนี้เราก็เก็บของเตรียมเช็คเอาท์ออกจากที่พักนะครับ วันนี้เราจะกลับบ้านที่ขอนแก่นกันแล้ว ผ่านไปสักพักน้องตื่นแล้วก็ได้เวลาเดินทางต่อฮะ มาแวะปั๊มสแตมป์ที่อุทยานปากทางก่อน อุทยานน้ำตกเจ็ดสาวน้อย อยู่ปากทางนี่แหละเป็นทางผ่านพอดี
ตอนนี้มาแวะดื่มกาแฟที่ฟาร์มคอฟฟี่นะคะ อ๋อ คนนี้น่ะทำไม happy ตลอดเวลาเลยล่ะคะ มาแล้ว อันนี้อะไรแม่
น้ำปั่นมะม่วง
มะม่วงปั่น ขอไปเป็นอเมริกาโน่นะคะ นี่
โอ้ ร้านนี้รีวิวดีมากเลยนะคะ พอบ้านหาเจอก็เลยมาลอง เพราะว่าโอเคนะ มันนุ่มๆนะคะ What is that? Is that sticker?
ออกมาจากร้านได้นิดนึงก็สะดุดตากับจุดนี้ฮะ เพราะว่ามันใหญ่มากๆเลย ตรงนี้น่าจะเป็นรถไฟทางคู่ยกระดับนะครับ ตรงจุดที่เราอยู่เนี่ยมันน่าจะเป็นแบบแอ่งๆนะ ตัวเสารับน้ำหนักก็เลยจะต้องสูงขนาดนี้นะ โอ้โห ดูยิ่งใหญ่มากๆ ทุกคนดูใกล้ๆดิ และจะบอกว่าตอนแรกเราจะยิงยาวกลับขอนแก่นเลย แต่ด้วยความที่เราไม่รีบอะเนาะ ก็แวะได้เรื่อยๆนะฮะ
โอเคทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันที่นี่นะครับ ที่นี่ก็คือฟาร์มโชคชัยนั่นเอง จริงๆอ่ะเรากลับ ขอนแก่นอ่ะเรา วิ่งลงไปใช่ไหม แต่ว่า มาสะดุดตาที่สวนจามจุรีนะครับผม ซึ่ง มีต้นจามจุรีเป็นแถวเป็นระเบียบแล้วก็เยอะมากๆเลย ทำให้ผมต้องวกรถกลับมานะครับ วกรถกลับมาเพื่อมาแวะที่นี่นะครับ ก็อยากจะเก็บไว้เป็นความทรงจำ อีกอย่างหนึ่ง เพราะว่ามัน เหมือนประมาณว่ามันเป็นความ อะไรอะที่เราชอบมากๆนะครับผม มันเป็นความฝันของเราว่าอยากจะมีที่ สักแปลงหนึ่งแล้วก็ปลูกต้นจามจุรีแบบนี้เลยนะครับผม ไปดูกัน เห็นไหม ตรงที่เราจอดอยู่ก็เป็นต้นจามจุรีนะครับเนี่ยเป็นแถวเป็นแนวอย่างนี้เลย แล้วก็นี่เห็นไหม มันเป็นแบบเป็นระเบียบเป็นร่อง
ดูเหมือนไอ้นี่นะสวนยางพาราที่เขาแบบว่าทำปลูกเป็นแถวเป็นแถวอะ
อันนี้ก็จะกว้างความห่างก็ประมาณสัก6 เมตรได้นะครับ แต่ละต้น ต้นก็ขนาดกำลังพอดีนะ คือ ถ้ามันยิ่งถี่มันก็ต้นก็ยิ่งเล็กใช่ไหม เพราะว่ามันขยายไม่ได้นะครับผม หนูก็ชอบอ่ะลูก อันน้องดาราก็ชอบเหรอคะ
เอ๊ะทำไมดูเหมือนคันนู้นเขาสามารถขับรถเข้าไปในฟาร์มได้ด้วยอะ
ต้องซื้อบัตรหรือเปล่า
น่าจะใช่
ไหนๆก็ไหนๆแหละครับ ด้วยความที่เราไม่รีบก็เข้าไปซะหน่อยแล้วกัน จะได้พาลูกไปดูนั่นดูนี่ด้วยเนาะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังแนะนำนะครับ ก็จะมีทั้งจุดขับรถดู แล้วก็มีจุดแวะให้เราลงด้วยนะ
เอาละค่ะ ตอนนี้ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้ว หมดไป 310 บาท ตัวเล็กไม่คิดนะคะ ส่วนคุณยายอายุ 60 ก็คิดครึ่งราคา ยังไงก็แจ้งที่ซื้อตั๋วได้เลย
ดีแดน <laughs> นี่กระตั้ว58 ปีนะครับ 58 ปีจริงๆ ฮ่าฮ่า
โอ้ยน่ารักจัง
เอาละครับ ขอจบคลิปด้วยการพาน้องดาราและทุกคนเดินเที่ยวที่ฟาร์มโชคชัย แล้วไว้เจอกับพวกเราใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ